ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่กับทั้ง3ท่านซึ่งก็เป็นสมาชิกของชมรมสตรีศรีถลางค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านนี้ก็เป็นพี่ยินดีใช่ไหมคะค่ะแล้วก็อีก2ท่านค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นพี่จูดนะคะแล้วก็พี่เงกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติทั้ง3ท่านที่จะมาสาธิตเมนูการทำส้มตำพริกค่ะหรือว่า
ส้มตำพริกหรือภูเก็ตเรียกว่าส้มตำเคย
ส้มตำเคยค่ะซึ่งก็เป็นอาหารพื้นเมืองของ
ค่ะ ของภูเก็ตดั้งเดิม
ภูเก็ตเลยนะคะจะมีส่วนผสมที่เป็น ส่วนผสมของ พื้นเมืองหมดเลยก็ไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมหรือว่ามะขามเปียกอะไรพวกนี้นะคะซึ่งเราจะมีอะไรบ้างคะคุณพี่ยินดีคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำคัญนะคะต้องเป็นมะละกอก่อนมะละกอนะเราจะเลือกหำๆหน่อยเพราะถือว่ามันจะมีรสชาตินิดนึงนะคะทำให้อร่อยขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งมะละกอนี่เราก็ปลูกกันเองตามชุมชนตามหมู่บ้าน
ใช่หาได้ในท้องถิ่นหากันได้ขอกันได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือสับใช่ไหมคะใช้วิธีสับนะคะไม่ใช่วิธี
สับค่ะใช้สับ มันจะอร่อยกว่าขูดแล้วก็มันจะกินแล้วมันมีรสชาติมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของพริกส่วนผสมก็จะเป็นกะปิ
ค่ะ
ก็จะเพิ่มไม่
กะปิเนี่ยคือก็เป็นกะปิของภูเก็ตเองเลย
ใช่เพิ่มความเข้มข้น ใช่ค่ะค่ะแล้วก็เป็นพริกไทย
ค่ะ มีพริกไทยตัวนี้ใช่ไหมคะที่เป็นพระเอกเลยก็คือจะช่วยให้
นะคะพริก ไทยตัวนี้ค่ะ ใช่ ให้ร่างกายเราเนื่องจากว่า ปรับอุณหภูมิในร่างกายความอบอุ่นให้กับร่างกายนะเพราะก็ถือว่าอย่างภูเก็ตเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ร้อนชื้นฝนตกเยอะ
เพิ่มความ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็สร้างอุณหภูมิในร่างกายได้ดี
ทำให้พอทานเข้าไปก็คือช่วยเพิ่
ใช่ ค่ะ
มความ
ส่วนประกอบก็จะเป็นปลาชิงชังนะคะ
ค่ะ ปลาชิงชัง
ซึ่งตัวนี้เป็นแคลเซียมมีแคลเซียมสูง
ค่ะ
นะส่วนประกอบแล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บอันนี้เพิ่มความหวานนิดนึงนะคะ
ค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลแดงเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะจะไม่ใช้น้ำตาลทราย
ใช่จะไม่ใช้น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
หวานกลมกล่อมนะคะก็จะเป็นในเรื่องของมะขามเปียก
อืม
ตัวนี้จริงๆประกอบด้วยมะนาวนะเขาซ่อมสองอย่างก็คือ
ค่ะ
ส้มมะขามเปียกกับมะนาวแต่มะขามเปียกเนี่ย
ค่ะแต่มะขามเปียกเขาจะช่วยให้มีรสชาติความหวานเพิ่มขึ้นด้วยแต่มะนาวก็คือได้ความเปรี้ยว
ใช่แล้วเข้มข้นเป็นยาระบายได้ด้วยจริงๆกินทานตัวนี้นะคะท้องไม่เสียแต่ว่าทำให้
ค่ะ อืม
เราทานแล้ว ระบายได้ง่ายนะคะส่วนประกอบก็จะเป็นกระเทียม
ค่ะ อันนี้ก็ กระเทียมนี้ค่ะ
สำคัญนางเอกก็จะเป็นขนมถั่วตัด
ขนมถั่วตัด
ซึ่งเป็นขนมดั้งเดิมของเราตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว
ก็คือถือได้ว่า สูตรนี้จะมีความแปลกขึ้นมาก็คือเป็นถั่วตัดขนมถั่วตัดกับปลาชิงชังแล้วก็กะปิที่ว่าเป็นสูตรของดั้งเดิมของ
ค่ะทำให้ ค่ะ ค่ะ ใช่
ภูเก็ตขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยค่ะก็จะเริ่มจากการสับมะละกอใช่ไหมคะ
พอจะเพิ่
ค่ะ
มให้รสตรงนี้นะคะเพราะว่าวิธีการขูดเนี่ยทำให้เส้นมันฝอยแล้วก็
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะว่าเราได้เคี้ยวมันได้รสชาติไงคะ
ก็จะได้รสชาติที่อร่อยกว่านะคะถ้าสับ
ใช่
จะเริ่มค่ะ
ส่วนผสมก็จะเป็นพริก
ค่ะ
เราใช้ไม่เยอะถูกไหมคะใช้ไม่เยอะ
พริกนี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะใช่ไหมคะมันจะช่วยให้
เป็นพริกกะเหรี่ยงหรือพริกสดทั่วไปก็ได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าพริกตัวนี้จะช่วยกลิ่นหอมสักหน่อยหนึ่ง
มันจะ หอมแล้วก็ความเผ็ดมันเข้มข้น
ค่ะ
นะกระเทียม
แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะค่ะ
ส่วนผสมแล้วแต่สัดส่วนนะคะว่าเราจะใช้ประมาณไหน นะคะ
แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเลยใช่ไหมคะอ๋อ
พริกไทยใส่ไปเลยค่ะพริกไทยนี้ตำให้ละเอียดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเราจะซื้อเป็นพริกไทย
เป็นพริกไทยนั่นแหละเราก็มาตำกันเองใช่ค่ะ
แล้วมาตำเองใช่ไหมคะอ๋อ
บางบ้านเพราะว่าในส่วนของชุมชนเราเนี่ยก็ตรงนี้เราจะปลูกเยอะเพราะสังเกตว่าทุกบ้านเนี่ยก็จะมีพริกไทยก็เลยเป็นเมนูเนี่ยเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ อันก็ตำลงไปก็ใส่
ใส่ปลาชิงชังใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นขนมถั่วตัด
ถั่วตัด
ก็ตำคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน
ค่ะคือตำให้ละเอียดเลยใช่ไหมคะละเอียด
ก็ละเอียด ถ้าใช้ครกหินเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะนี่เป็นครกโบราณที่เราใช้ทำส้มตำ
ค่ะ
เคยของเรากันมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ มะนาวนี่จะหอม
มะนาวนี้จะเห็นว่าเป็นนี้น่าจะเพิ่งเด็ดมาจากต้นเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
เก็บจากต้นเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งอย่างทั้งหมดเนี่ยนะคะเราจะหาได้
ค่ะ ในชุมชนในพื้นเมืองที่ว่าเราปลูกกันเอง
ในชุมชนของเราใน ใช่ค่ะ
ก็จะได้ ไม่มีสารเคมีแน่นอน
แน่นอนค่ะอย่างผักที่เราจะใช้ทานด้วยกันกับส้มตำค่ะน้องก็เป็นสิ่งที่เราหาได้ในชุมชนเราอะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะก็คือส้มตำเมนูนี้ทานกับ
ผักสด
ผักสดทุกชนิดนี้เลยนะคะนี่ก็จะมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีใบชะพลู
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใบมะยมอร่อยมากค่ะ
นี่ค่ะ
โดยเฉพาะเราใช้ยอดอ่อนๆของเขานะคะ
แล้วก็ใส่กะปิลงไปใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็ใส่กะปิ ตาลปี๊บ
ตามโดยน้ำตาลปี๊บค่ะ
ค่ะ เพิ่มความหวานเพิ่มความเข้มข้น
นี่แล้วก็บีบมะนาวลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่มะนาว นี่ค่ะก็
ให้เข้ากัน
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยเด็กก็ทานได้นะเพราะว่ารสชาติจะไม่มีความเผ็ดมาก
ทุกเพศทุกวัยค่ะทานได้ค่ะ ไม่
ค่ะ
แต่กินแล้วจะ
อ๋อ
ร้อนเพราะว่าด้วยพริกไทยค่ะ
ร้อนๆก็ช่วยในการระบายด้วย
ใช่
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะก็พร้อมเสิร์ฟโดยตักใส่จานค่ะ
เสร็จแล้ว ค่ะ เอาใส่จาน หน้าตาอาจจะว่าดูธรรมดานะคะแต่ว่ารสชาตินี้
ค่ะแต่ว่ารสชาติใช่ไหมคะ
หายห่วง
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเมนูส้มตำพริกหรือส้มตำเคยของจังหวัดภูเก็ตค่ะ